ครับ สวัสดีครับคุณแม่ทุกๆท่านนะครับอันนี้ช่องน้องแตงโมนะครับยามเย็นเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ พาน้องแตงโมเดินออกกำลังกายนะครับทุกๆวันนะครับแต่วันนี้ก็ พาน้องกินน้ำเสร็จก็เดินออกกำลังกายเพื่อ จะเลาะกินหญ้าอ่อนนะครับที่ ป่านะครับ คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ ช่วยรับชมด้วยนะครับขอเชิญครับ ได้มาแล้วมามาเยอะๆๆฮ่าฮ่าฮ่านี่ครับ จะพาน้อง หาเลาะกินหญ้าอ่อนนะครับบำรุงท้องนะครับบำรุงร่างกายให้น้องนะครับ เพราะว่าน้องจะได้กินหญ้านะครับแล้วก็กินอาหารของหวานจากคุณแม่นะครับที่มาช่วยอุดหนุนนะครับมาช่วยทำบุญกับช้างนะครับขอบคุณมากนะครับ นี่ครับน้องก็จะเดินไปนะครับน้องแตงโมสายโยกนะครับมาแล้วมามาไม่มาเจ้าหน้าขี่ นี่ครับ พาน้องเลาะ เดินกินหญ้าออกกำลังกายทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็จะพาเข้าป่า นะครับ แต่ช่วงนี้ก็หญ้าก็พอได้กินนะครับเพราะว่าเป็นหญ้าอ่อนนะครับ ฝนก็ตกนะครับแล้วก็หญ้าก็กำลังขึ้นนะครับ มาแล้วมามาไปทูต้นยางเขาลูก มา เดี๋ยวเจ้าของก็ด่าพ่อ ไป เออไป นี่ครับ ไปมูเลย ไอ้กันอันไหนเร็ว ไปไปไป กินหญ้าก่อนลูกไป นี่ครับ เดี๋ยวพาน้องเลาะ เที่ยวป่าครับวันนี้ครับ กินหญ้านะครับ ทุกๆครั้งจะพาน้องเดินถูต้นไม้นะครับแล้วก็กินน้ำนะครับแต่วันนี้จะพาน้องเดินกินหญ้านะครับ หาเลาะกินหญ้าอ่อนนะครับนี่ครับ เว้นแล้วป่ะเว้นเออเอา นี่ครับ เป็นหญ้าอ่อนนะครับ จะให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับ หรือว่าติดตามช่องน้องแตงโมก็ได้ ให้น้องแตงโมเดินออกกำลังกายนะครับเพื่อให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ นี่ครับขาของน้องก็ ข้างหนึ่งนะครับก็ขาสั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับ กินไปเรื่อยๆนะครับให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ พฤติกรรมของช้างนะครับ วิถีชีวิตของช้างนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นสะพานบุญให้น้องนะครับขอเชิญเลย ได้เลยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับน้องก็ช่องเล็กๆนะครับตกงานอยู่ที่พัทยาในขณะนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นสะพานบุญให้น้องด้วยนะครับเพราะว่า คะแนนของน้องก็ไม่เยอะนะครับ เพื่อให้น้องได้รับทานของหวานนะครับ นี่ครับน้องก็จะคันนะครับ แล้วก็เล่นนะครับ ถูต้นไม้นะครับกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ จะให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ มาละมามาซาจินะคือคุณที่ชินะ นี่ครับ จะให้คุณแม่ได้รับชมให้น้องได้รับประทานของ หญ้านะครับเป็นหญ้าอ่อนนะครับ ในขณะนี้นะครับหญ้าอ่อนนะฮะเพราะว่า ฝน ตกได้สองสามวันนะครับหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ น้องก็เริ่มมีหญ้าอ่อนกินแล้วนะครับ เพื่อให้น้องได้รับประทานของหวานของ หญ้าอ่อนนะครับ เพื่อบำรุง ร่างกายให้น้องนะครับ แต่คุณพ่อควานแม่ควานก็จะให้น้อง ได้เดินออกกำลังกายทุกวันนะครับ วันละครั้งสองครั้ง บางครั้งก็ ให้ออกกำลังกายตอนเช้า บางครั้งก็ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ ทุกๆวันนะครับ ต้องให้ออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าขาของน้องไม่ค่อยดีนะครับ ที่คุณพ่อควานได้พูดว่าไว้ว่าน้องเคยได้ตกเขาอยู่ที่เชียงรายนะครับ น้องก็เลยขาสั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งนะครับ แต่นี้ก็น้องก็ได้ท้องนะครับ มาอยู่ที่พัทยานะครับ ท้องอยู่นะครับ ขณะนี้นะครับ น้องก็ท้องได้ สิบสี่ เดือนนะครับ ขึ้นสิบสี่ สิบห้า เดือนแล้วนะครับ ในขณะนี้ครับ น้องก็ท้องขึ้นเกือบขึ้นสิบห้าเดือนนะครับ น้องก็เริ่มท้องแก่แล้วนะครับ ยังไงก็คุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะครับ และเป็นสะพานบุญให้น้องด้วยนะครับ ทางน้องก็ตกงานอยู่ที่ พัทยาในขณะนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ที่มารับชมช่องน้องแตงโมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ น้องก็ช่องเล็กๆนะครับ ยังไงก็ขอเชิญคุณแม่คุณพ่อทุกๆท่านด้วยนะครับ ช่วยรับชมนะครับ แล้วก็เป็นสะพานบุญให้น้องแตงโมด้วยนะครับ เพื่อให้น้องได้รับประทานของหวานนะครับ บำรุงท้องบำรุงครรภ์นะครับ เพราะว่าน้องจะไลฟ์ ช่วงเย็นนะครับ เพื่อให้น้องได้รับประทานของหวานนะครับไลฟ์สด ยูทูบทาง YouTube ตอนเย็นนะครับ เพื่อให้น้องได้รับประทานของหวานบำรุงท้องบำรุงครรภ์นะครับ บำรุงน้ำนมนะครับยังไงก็ ขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ที่มาช่วยรับชมนะครับ แล้วก็เป็นสะพานบุญให้น้อง แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ นี่ครับจะให้น้องได้รับ ให้คุณแม่คุณพ่อได้รับชมนะครับ พฤติกรรมของช้างนะครับ ในขณะนี้น้องแตงโมนะครับ ท้องได้สิบสี่เดือนแล้วนะครับ ขึ้นสิบห้าเดือนนะครับ ดูท้องของน้องครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับช่วยติดตามช่องน้องแตงโมด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับ ช่วยติดตามช่องน้องเล็กๆนะครับน้องแตงโมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พ่อคุณแม่ท่านไหนที่มารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe นะครับ นะครับน้องก็จะเดินกินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าถึงเวลา นะครับแล้วก็น้องจะ พ่อควานก็จะพาน้องไป อยู่ที่พักนะครับ บรรยากาศเดี๋ยวนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับในขณะนี้นะครับ บรรยากาศอบอ้าวนะครับ น้องแตงโมนะครับ ขอโทษขอประทานอภัยนะครับคุณแม่ทุกๆท่านนะครับพ่อควาน พูดอะไรผิดบางการนะครับพูดอะไรผิดบางประการก็ขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่า พ่อควานก็ความรู้น้อยนะครับบางครั้งก็พูดผิดพูดถูกนะครับ ขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับ นี่ครับจะกินก็เล่นด้วยกินด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังดีนะครับฝนตกแล้วหญ้าก็ สวยมากครับนะครับเนี่ยหญ้าครับสวยงามมากนะครับ หญ้าอ่อนนะครับ นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นสะพานบุญให้น้องแตงโมด้วยนะครับ เพื่อให้น้อง ได้มีทรัพย์เยอะๆนะครับเพื่อให้น้อง ได้ ครับยังไงก็ ขอเชิญครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องแตงโมนะครับช่องน้องแตงโมพังน้องแตงโมนะครับ ครับ ดูนมของน้องนะครับ ใหญ่มากนะครับ เพื่อเออ นี่ครับนมของน้องนะครับ เริ่มใหญ่แล้วครับท้องของน้องก็เริ่มโตแล้วนะครับ เพราะว่าน้อง ท้องได้สิบสี่เดือนนะครับขึ้นสิบห้าแล้วนะครับ น้องก็เริ่มจะท้อง น้องก็เริ่มจะท้องแก่แล้วนะครับในขณะนี้นะครับ ครับยังไงก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นสะพานบุญให้น้องแตงโมด้วยนะครับ เพื่อให้น้อง ช่องเล็กๆนะครับ น้องแตงโมสายโยกนะครับวันนี้จะพาเดินออกกำลังกายนะครับ เลาะกินหญ้าอ่อนนะครับทุกๆวันนะครับน้องก็จะได้ออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันนะครับ น้องก็จะเดินออกกำลังกายนะครับแล้วก็กินหญ้าอ่อนนะครับทุกๆวันนะครับ นี่ครับหญ้าครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับหญ้าก็เริ่มขึ้นนะครับ น้องก็มีอาหาร กินไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่วยเป็นสะพานบุญทำบุญกับช้างทองได้นะครับ ยังไงก็พ่อควานแม่ควานก็ขอขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะครับที่มาช่วยติดตามช่องน้องแตงโมนะครับขอบคุณมากนะครับยังไงก็คุณพ่อแตงโมก็ขอ ปิดไลค์แค่นี้นะครับปิด ไลค์แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ